ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມາແລ່ນຢູ່ເນາະ ຖະໜົນລ່ຽງເມືອງ ຈັງຫວັດອຸດອນທານີ ຊິມຸ່ງໜ້າໄປຂອນແກ່ນພຸ້ນລະເນາະ. ມາເບິ່ງເສັ້ນທາງລ່ຽງເມືອງທີ່ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ນີ້ເນາະ, ລ່ຽງເມືອງ ມາແຕ່ໜອງຄາຍເນາະ, ມາແຕ່ໜອງຄາຍ ບໍ່ເຂົ້າໄປໃນເມືອງ, ເຮົາກໍລ່ຽງເມືອງລ້ຽວຊ້າຍມາ ເພື່ອຈຸດໝາຍຊິໄປຂອນແກ່ນຫັ້ນນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ສະພານໂຕນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເທື່ອເນາະ, ດົນນານແລ້ວເນາະ. ພໍດີກຳລັງຊິແລ້ວ ກໍວ່າແມ່ນແຫຼະ, ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ຊິເປີດແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນສະພານຂ້າມນ້ຳເນາະ. ມີກຳລັງເທຄອນກຣີດເສີມເຫຼັກຢູ່ນີ້ນະ. ນີ້ນະ ເພິ່ນເຮັດມາໄດ້ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນລະ ຊ່ວງໂຄວິດພຸ້ນລະເນາະ, ແຕ່ວ່າ 2 ປີມາແລ້ວເນາະ, ຍັງບໍ່ທັນສຳເລັດ 2 ປີ 2 ປີປາຍໄປແລ້ວເນາະ. ນີ້ເທຄອນກຣີດມາຮອດພີ້ແລ້ວເນາະ. ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປ ຍັງບໍ່ແລ້ວ ກໍມັນໜັກຊິແລ້ວເນາະ. ໃນເວັນ ຕົວນີ້ແມ່ນທາງລົດໄຟໜອງຄາຍອຸດອນນີ້ນະ, ຊ້າຍມືແມ່ນໜອງຄາຍ ຂວາມືແມ່ນອຸດອນ. ໄປໄປຊົມນີ້ ທາງລ່ຽງເມືອງເພິ່ນເທຄອນກຣີດເສີມເຫຼັກໝົດເນາະ. ເບິ່ງໄປ ຕົວນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວ ເລາະໄປຕາມຖະໜົນທາງລ່ຽງເມືອງຈາກໜອງຄາຍເນາະ ຊິໄປຂອນແກ່ນ ບໍ່ເຂົ້າໄປໃນເມືອງເນາະ, ເລາະຕາມລ່ຽງເມືອງແຖວອຸດອນເນາະ. ຖ້າຊິເຂົ້າໄປອຸດອນນັ້ນກໍໄດ້ຄືກັນ ກໍທາງກໍລັດຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນນະ ບາງເທື່ອມັນກໍມີລົດຕິດລົດຫຍັງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເພິ່ນເຮັດວຽກ ເຮົາກໍໄດ້ຢຸດໄປສາກ່ອນ. ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປທ່ານຜູ້ຊົມ.
ทางเลี่ยงเมือง ทางเลี่ยงเมือง ถือว่าใหญ่สมควร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 กว่าเลนพู้นน่ะ ท่านผู้ชม ว่าของข้อยเนาะ นี่แหละ คันเพิ่นขยาย คันเพิ่นอัปเกรดนั้นต้องให้มันได้เนาะ ให้มันได้หลายขึ้น จาก 8 เลนให้ได้ 10 เลน จาก 10 เลนให้ได้ 12 เลนไป อันนี้บ่อนสี่แยกเด้ คันเราบ่เฮ็ดใหญ่นี่มันบ่อนเลี้ยวขวา บ่อนเลี้ยวซ้าย บ่อนเนาะ เฮ็ดใหญ่ บัดโตแท้มันก็มีหกเลนเนาะ โตปกติหั้นมีหกเลน อัน เบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชม ฟ้าวบ่ฟังเนาะ เลี่ยงเมืองอุดร สิมุ่งหน้าไปขอนแก่นเนาะ เฮ็ดหลายบ่อนเพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ เฮาก็ได้ บ่อนส่วนหลายบ่อนสี่แยกนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดบ่แล้ว มีสี่แยกตัวนี้ถือว่าอยากว่าแล้วแล้วเนาะ ยังตัวสี่แยกตัวถนนหยัง ถนนนั่นน่ะ สี่แยกระหว่างไปสกลนคร ระหว่างถนนเลี่ยงเมืองกับถนนยิตโยบ่หยังล่ะ เขาเจ้ามักหลงอยู่เลย นั่นล่ะ ตัวนั้นยังบ่ทันแล้ว ถือว่ายังเป็นทางเว้นอยู่เนาะ สิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สิเลี้ยวเข้าไปกรุงอุดรนี่ก็ยากแล้ว เลยไปก็ไปแล้วก็ไปเลี้ยวกลับเนาะ เขาเจ้าอาจจะบ่เนาะ มันเลี้ยวกลับลำบากหลาย อาจจะบ่ไปฮอดพุ้น หรือว่าจั่งใดก็ได้ไปฮอดพุ้นแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ จำเป็นเด้ นั่นน่ะท่านผู้ชม คันผู้ใดบ่จำเป็นล่ะ พยายามเลี้ยวขวาบนสี่แยกนี้ แล้วก็เข้าไปในเมือง คันว่าจำเป็นไปขอนแก่นนะ ก็จำเป็นได้ไปซื่อไปเลยเนาะท่านผู้ชม ไปซื่อแล้วสิไปเข้าอันอุดรคืนหั้นลำบากแล้ว ทางหน้า ทางสี่แยกข้างหน้านี่ก็ได้แล้วเนาะ สี่แยกต่อไปพุ้นน่ะ เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่แหละทางเลี่ยงเมืองอุดรเนาะ ที่เก่าแต่ว่าเวลาใหม่ เส้นทางเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ เทคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีเนาะ มาตรฐานสากลระดับโลกพุ้นล่ะเนาะ นี่ไปเบิ่งไป ว่ายังบ่แล้วคักล่ะพุ้นแหละ คันสิเว้าหั่นน่ะ เพิ่นว่าให้แล้วในเดือนนี้ ในปีนี้บ่นี่แหละเนาะ เอา แล้วบ่แล้วมันก็ถือว่าแล่นรถได้ละ ยังบ่แล้ว 100% ก็ซ่างมัน ไป ไป งามอาลาดไป ไป ไป โอ้ ครึ้มข้าว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้เนาะ สิตกก็บ่ตก ฝนตกเทื่อเม็ดหนึ่งสองเม็ดแล้วก็เซา ก็แดดออก นั่นก็บดเข้าไปอีกเนาะ มืดเข้าไปอีก ตาม เอ้ย แหมสูง เย็น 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 โอ้ สี่แยกตัวนี้ก็แล้วแล้วเนาะ เย็น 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 นี่ ตัวนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ใกล้สิแล้วแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ฝนตกอีกแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ตกมา มันเป็นเม็ดน้อยๆ น้อยๆ แล้วก็เบิดไป แล้วก็แดดออก เรื่องราวมันนั่นแหละท่านผู้ชม คือว่าแหละ ยามฤดูฝนนี่นะ ได้ ในเดือนนี้หาเดือนหน้า 2 เดือนนี่นะ กำลังฝนกำลังเร่งตกนี่นะ ผู้ใดดำนาบ่ทันนี่เนาะ ผู้ใดดำนาบ่ทันนี่ ข้าวมันใหญ่บ่ทันนี่ น้ำท่วมตายเบิด คันผู้ใดดำโดนแล้วเนาะ มันอันน่ะ กกมันสูงขึ้นแล้วมันออกฮวงข้าวแล้ว โอ้ย งามขนาด ฝนตกก็ได้ให้งามเท่านั้นเนาะ เรื่องราวมัน ເອີຍ ໄປທາງສູງ ນີ້ນະ ບ່ອນນີ້ຍັງບໍ່แລ້ວ ລະຫວ່າງສີ່แยก จวบกัน ถนนนิตโยกับถนนทางเลี่ยงเมืองนี่แหละ นิตโยเป็นสะพานลอยขึ้นไปเนาะ ซ้ายมือสิมุ่งหน้าไปสกลนคร ขวามือสิเข้าไปในเมืองอุดรเนาะท่านผู้ชม ทางบ่แล้ว พอดีฝนตก เพิ่นก็ยังเฮ็ดร่องระบายหนองระบายน้ำ แล้วก็เพิ่นสิเทบาดเดียวบัดนั้น เฮาสิได้แล่นไปเล็กๆน้อยๆไปซั่นแหละ ซ้ายมือไปสกลนครเด้อ นี่ล่ะ เขาเจ้าสิเข้าไปในเมืองอุดรพุ้นสะพัด ต้องได้ไปเลี้ยวกลับเอา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโลดบ่ได้เนาะ เลี้ยวกลับข้างหน้าพุ้นแหละ ทางเว้นชั่วคราวบ่ทันแล้ว เอ้ย ไปสูง นี่ทางโค้งกลับนี่มันโค้งลำบาก เพราะรถมันหลาย ส่วนสิได้โค้งก็เป็นของค่อย เรื่องราวนั่นนะ ไปอีกทางหน้าก็แม่นอันนั้นรางรถไฟเนาะ ออกจากอุดรไปขอนแก่นเนาะ หลังจากนั้นก็สิวิดเหยียบรางรถไฟไปแล้วก็อีกหน้อยหนึ่งก็แม่นต้องได้เลี้ยวซ้าย เพื่อไปขอนแก่น คันไปซื่อเลยหั่นน่ะ เลี้ยวซ้ายสี่แยกเด้ คันไปซื่อเลยหั่นจะไปอันนั้น ไปพุ้นแหละ หนองบัวลำภู หรือว่าไปเนาะ ไปซื่อแล้วเลี้ยวซ้าย หลังจากสี่แยกตัวนี้เนาะ สี่แยกไปขอนแก่น แล้วไปซื่ออีกหั่น ไปซื่ออีกหั่น มีสามแยกเนาะ คันเฮาแยกไปซ้ายจะไปหนองบัวลำภู คันเฮาแยกไปขวาจะเข้าไปเดิ่นบิน สนามบินอุดรเนาะ ท่าอากาศยานอุดรหั่นน่ะ ท่านผู้ชม เป็นแนวนั้นแหละ ถนนเลี่ยง เขาเอิ้นว่าถนนเลี่ยงเมืองเบิดละ ค่อยไป ค่อยไป ท่านผู้ชม ได้เลี้ยวกลับโดนไกลเติบ นี่ถนนเลี่ยงเมือง คันไปหน้าไปซื่อเลยจะไปหนองบัวลำภูได้คือกัน แล้วก็ไปหนองคายพุ้นละบัดนั้นนะ นี่ละทางเว้นเนาะ เบิ่งไป เบิ่งไปทางสูง นี่เข้าไปในเมือง นี่ อุดร นี่ซ้ายมือแม่นห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี อยู่ซ้ายมือ ไป เบิ่งไปนี่แหละท่านผู้ชม เข้าไปในเมืองแล้ว ทางหน้าพุ้นซ้ายมือละแม่นห้างสรรพสินค้าแมคโคร นี่เพิ่นว่าถนนหยังนิตโยนี่เด้อ เขาเจ้าบ่จำจักเทื่อ หลงกับถนนโพธิ์ศรี มี FC เพิ่นทักท้วง <laughs> โพธิ์ศรีมันอยู่พุ้น แต่เส้นเดียวกัน แต่ว่ามันคนละชื่อ โพธิ์ศรีมันอยู่วัดโพธิ์ศรีพุ้น เดี๋ยวก็เส้นเดียวนี่แหละ ซื่อไปจนสุด อันนี้ตลาดเมืองทองนี่แหละ ขายหมากงอกหมากไม้ ผักนางอ่างหญ้า ขายส่งขายย่อยขาย เขาเจ้าก็มาซื้อหมากงอกหมากไม้นะ หมากลำไยก็ 3 โล 100 ซื้อเอาโลดเนาะ เลือกเอา 3 โล 100 เพิ่นขายย่อยครับ เพิ่นขายเป็นกระบุง อันนั้นถืกโลดมีแต่ 30 บาทเนาะ เอายุติเท่านี้ก่อนเนาะ โชคดี โชคดี